50
ถ้าชื่ออ่านในภาษา เกาหลีหรือญี่ปุ่น
อันนี้ญี่ปุ่น
เขาอ่านว่ายังไง
Focus and Four Wheel
Focus and Four Wheel ไม่ถ้าอ่านออกภาษาล่ะ
ฮะ
ถ้าอ่านออกเป็นภาษาล่ะ
Focus and Four Wheel
นะ
อ่านเป็นทับศัพท์ไปเลยไงคำทับศัพท์
อ๋อ
ทับศัพท์ชื่อเฉพาะ
ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพศาลนครดำซิ่งนะครับ วันนี้จะมาดูวิธีกู้รถครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ นึกว่าแต่เปลี่ยนแปลงแบตเตอรี่ใหม่แล้ว
มันน่าจะได้ไม่ชัด
ได้ไม่ชาร์จ
น่าจะได้ไม่ชัด
เมื่อกี้มัวแต่ดูคลิปรถเสียอันติดโคลน ไปกู้รถเขา
แมคโครเอ้ยครูสองคัน
จะไปช่วยเขาตัวเองติดแต่ขึ้นได้แล้ว เหลือแต่รถที่เขา เรียกให้ไปช่วยเนี่ย มันจมแบบ เอียง ข้างหนึ่ง นี่คือวิธี กระตุกรถ แบบ อาศัยรถไถคันนี้นะครับ นี่ครับกรณีที่เรา ไปประสบอยู่คนเดียว ขอให้เรามีอุปกรณ์นะครับ ขอให้เรามีแม่แรง งัดล้อขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้ระดับล้อ สูงกว่าผิวดินนิดหน่อย พอจะล้อหมุนได้นะครับ จากนั้น เฟืองก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ เวลาเราใส่เกียร์ ค้างไว้จากนั้นก็ดึงรถไถ นี่ครับ สูตรแบบนี้ต้องลองดูนะครับ ว่าจะได้ผลหรือไม่ครับ ติดตามกันต่อไปครับ นะครับ สูตรนี้ต้องมีสเตย์ มีแม่แรง มีรถไถ นะครับ ไถ
กุญแจแล้วก็ใส่เกียร์3ไว้
มันร้องตลอดแล้วเนาะมันไม่มีลมเนาะ ครับ คลิปกระตุกรถนะครับ แบบอาการรถแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ สตาร์ทไม่ติด แบตเตอรี่ไม่ได้เสื่อมหรอกอยู่ที่ขั้วนะครับแล้วก็ไดไม่ค่อยทำงานนะครับ แล้วกรณีเราอยู่คนเดียว นะครับ เราจะต้องมีรถไถมีสเตย์ ยาวๆหน่อยครับ
ก็จะลงเอามอไซค์
จะลองใส่ <laughs> นะครับ คลิปนี้ต้องมี3สิ่ง3อย่างนะครับ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ครบเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ครับ ตอนนี้เราเปิดสวิตช์กุญแจใส่เกียร์ค้างไว้แล้วครับ ไม่รู้จะได้ผลหรือไม่ครับ กรณีเราอยู่คนเดียวครับดูครับ ใช้สเตย์ นี่คือ เจเกิร์ดบอกว่าไอเดียนี้มาจากประเทศนอกครับ มาจากประเทศนอก ประเทศนอกเขาทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับ ไม่ลองไม่รู้ครับ ของแบบนี้ครับ
ไม่
ครับ
ลองไปเป็น
ต้องหมุนหลายรอบไม่ใช่เหรอ รอชมนะครับ ว่าจะได้ผลหรือไม่ครับ แต่เราเวลาเราดึงเราต้องดูจังหวะด้วยครับ เราต้องดูจังหวะด้วยครับ มาแล้วครับ นะครับ ครับ ดูที่ล้อครับ ต้องให้ตึงครับ เราต้องให้ตึง หลุดก่อน เดี๋ยวครับ สั้นไปสเตย์หลุดก่อนนะครับ เกือบจะได้ผลแล้วเมื่อกี้ครับ ชมกันต่อครับ จะได้ผลหรือไม่ครับ ดูที่ล้อครับ ติดเฉย แน่นอน <laughs> ได้ผลครับได้ผล นี่ครับไอเดียเจ๋วมากเลย โอ้ ดูสิครับ กรณีอยู่คนเดียวครับ โอ้
ความรู้ เป็นความรู้กับคนรู้แล้วก็ผ่าน
พลาด
คนไม่รู้แล้วก็เป็นความรู้
นั่นแหละ โอ้ นะครับ ได้ผลจริงๆครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และความรู้ของคนที่มีรถดำนะครับกรณีอยู่คนเดียวนะครับ
คนสมัครมาได้
แล้วก็นั่นแหละ รถอะไรก็ได้แล้วก็ขอให้มีอุปกรณ์ครับ มีแม่แรงมีสเตย์ มีรถไถดึงนะครับ โอ้โห
พูดไปนะจะบัง
อืม
ดูคน
<laughs> ว้าว โอ้
ก็ติดแล้ว มันก็ได้ให้ความรู้เขา
อ๋อ
คนที่รู้แล้วก็โอเคเขารู้ว่า
นั่นแหละคนที่รู้แล้วก็รู้
แต่คนที่ไม่เคยรู้แต่ก็ต้องมีประโยชน์
อืม เนี่ย
ทีนี้ในกรณีเขาว่า มีของอยู่บนรถ
อ่า
แล้วพื้นที่มันลื่น
อ่า
ใครจะกระตุกช่วย
อ่า
เราก็ต้องทำแบบนี้
เราต้องทำแบบนี้
ทำขายได้แล้วก็
อ๋อ สุดยอดเลยไอเดียนี้ นี่ครับเป็นเกร็ดความรู้ครับ ใครที่อยากรู้ก็เข้ามาชมในช่องไพศาลนครดำซิ่งนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ครับขอให้เรามีอุปกรณ์ครับ มีแม่แรงมีสเตย์มีรถไถ นะครับ
ได้
แล้วกระตุกเราใช้เกียร์อะไร
แล้วก็เปิดที่กุญแจไว้แล้วใส่เกียร์สาม
ใส่เกียร์สามเลย
เกียร์สาม
อ๋อใช้ได้เฉพาะเกียร์สามนะ
เกียร์สามมันติดง่ายกว่า
คิดง่ายกว่าใช่ไหมอ๋อ
ใช่
โอเคโอเค
รถเล็กอาจจะเป็นเกียร์สองแต่รถใหญ่เกียร์สามเลย
อ๋อ ได้ เป็นเกร็ดความรู้นะครับเนี่ยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อหลายๆคนที่มีรถดำนะครับ สำหรับคลิปนี้ ปื๊ดนะครับ ตอนนี้รถสตาร์ทติดแล้วครับ ด้วยวิธีการกระตุกกับแมคโครกับรถไถเนี่ยนะครับ จากนั้นเราก็เอาแม่แรงลงนะครับ เอาแม่แรงลง นะครับ บรรยากาศท้องฟ้าก็ครึ้มอีกแล้วครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าจะมีความรู้ให้แก่คนที่ มีรถดำและก็รถไถที่กรณีอยู่คนเดียวครับ กรณีอยู่คนเดียว แล้วก็รถสตาร์ทไม่ติด ในกรณีที่ขั้วมันหลวมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ เราไม่สามารถสตาร์ทด้วยสวิตช์ได้ครับ แต่เรากระตุกได้นะครับ ครับเลยต้องทำวิธีอย่างนี้ครับ กระดกล้อให้มันขึ้นกว่า ผิวดินนิดหน่อยนะครับแล้วก็ จากนั้นใช้สเตย์ ม้วน ให้ รอบล้อแล้วก็ไปเปิดสวิตช์กุญแจค้างไว้ แล้วก็ใส่เกียร์ 3ว่าอย่างนั้น นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแค่เพียงเท่านี้ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ